บี บี ครีมกับครีมรองพื้นนั้นแตกต่างกันอย่างไร รู้ก่อนใช้เพื่อผิวสวยเป๊ะปังค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกิฟในช่วง Marketing Review เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่า บี บี ครีมกับครีมรองพื้นนั้นแตกต่างกันอย่างไร กิฟเองนะคะเป็นคนหนึ่งที่เฮ้ยก็สงสัยมานานนะคะว่า บี บี ครีมมันก็คือครีมรองพื้นไม่ใช่หรอ มันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้กิฟไปหาคำตอบแล้วก็มีคำตอบมาให้เพื่อนๆค่ะ และก่อนที่ทุกคนจะไปฟังคำตอบนะ ฝากกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนค่ะ หากกดเรียบร้อยแล้วเราไปฟังกันค่ะเรามาเริ่มรู้จักเจ้า บี บี ครีมกันก่อนค่ะ บี บี ครีมนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นครีมที่ช่วยปรับผิวของเราให้ใสเนียนได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เนื้อของเขานะคะจะค่อนข้างบางเบาเกลี่ยง่าย แล้วในตัว บี บี ครีมนะคะจะประกอบไปด้วยรองพื้นเบสแล้วก็สารให้ความชุ่มชื้นค่ะ โดย บี บี ครีมนั้นนะคะ เขาโด่งดังมาจากประเทศเกาหลีค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาโด่งดังแล้วก็แพร่หลายในเอเชียแล้วก็ไปทั่วโลกในที่สุดค่ะ ในส่วนของรองพื้นนะคะ เขาก็เป็นครีมที่ช่วยปรับสภาพผิวหน้าเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งสูตรของครีมรองพื้นนะคะ ก็มีมากมายหลายสูตรให้เลือกใช้เลยค่ะ ตั้งแต่สูตรที่เน้นการปกปิดนะคะ หรือสูตรที่แบบเผยผิวเรียบเนียน ผิวเป็นผิว หรือว่าเป็นแบบผสมทั้งสองสูตรก็มีค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ครีมรองพื้นก็ยังคงเน้นการปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนมากกว่า บี บี ค่ะเมื่อเราเริ่มแยกสองตัวนี้ออกแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าตัวไหนเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างค่ะ ถ้าเราจะเน้นปกปิดเกี่ยวกับรอยดำรอยแดง แล้วก็รอยสิวนะคะ หรือแผลเป็นอะไรบนใบหน้านะคะ บี บี ครีมอาจจะไม่เหมาะนะคะ เพราะว่า บี บี ครีมอ่ะจะปกปิดได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า บี บี ครีมจะเน้นปรับผิวให้ดูสว่างกระจ่างใสมากกว่าค่ะ ในขณะที่รองพื้นนะคะ ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อการปกปิดที่เรียบแล้วก็เนียนเป็นพิเศษค่ะเพราะฉะนั้นหากสาวๆคนไหนที่เล็งเรื่องการปกปิดรอยสิวปกปิดริ้วรอยต่างๆนะคะ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้ บี บี ครีมไปก่อน ไว้ดูแลผิวหน้าให้ดีขึ้นแล้วก็ค่อยกลับมาใช้ก็ได้ค่ะ และสำหรับในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ สาวๆที่ผิวแห้งหรือผิวที่แบบชอบลอกเป็นขุยนะคะ อาจจะมีความกังวลใจอยู่นะคะ เลือกไม่ถูกเลยว่าเฮ้ยเราจะใช้ บี บี ครีมหรือครีมรองพื้นดี แม้ว่าครีมรองพื้นนะคะ ตอนนี้อาจจะมีสูตรที่แบบบางเบาไม่หนักหน้าแล้วนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเนื้อครีมอะหนักผิวอยู่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นการเลือกใช้ บี บี ครีมอาจจะตอบโจทย์กลุ่มสาวที่แบบมีผิวแห้งมากกว่านั่นเองค่ะ เพราะว่าในเนื้อ บี บี ครีมนั้นอะจะมีพวกสารนะคะที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นแล้วก็สารบำรุงอื่นๆด้วยค่ะ บางครั้งบางแบรนด์นะคะ ก็จะมีสารที่ช่วยแบบลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นไปในตัวด้วยค่ะสำหรับในเรื่องเฉดสีนะคะ กิฟเชื่อว่าหลายคนเดาถูกใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้ว บี บี ครีมนะคะที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนใหญ่จะผลิตออกมาไม่กี่เฉดเท่านั้นค่ะ บางแบรนด์นะคะก็ผลิตออกมาแค่เฉดเดียวแค่นั้นก็มีค่ะ เพราะคุณสมบัติของ บี บี นั้นสามารถปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสได้ แต่สำหรับใครที่มีผิวเข้มนะคะ นอกจากจะไม่ปรับให้หน้าดูใสแล้วอ่ะ แต่อาจจะทำให้หน้าเทาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากคุณเป็นสาวผิวเข้มแล้วนะคะ กิบแนะนำให้เลือกใช้รองพื้นดีกว่าค่ะ เพราะว่ารองพื้นนะคะ เขาจะทำเฉดสีออกมาหลากหลายเฉดแล้วก็เหมาะกับสาวผิวเข้มมากกว่าค่ะ มาในแง่ของคุณสมบัติที่หลากหลายกันดีกว่าค่ะ ในเรื่องของคุณสมบัติที่หลากหลายนะคะ ถ้าอยากได้ครีมหลายคุณสมบัติในตัวเดียวนะคะ กิบก็แนะนำเป็น บี บี ครีมดีกว่าค่ะ เพราะว่า บี บี ครีมนะคะ เขาจะรวมเบส รองพื้น กันแดด แล้วก็สารบำรุงไว้ด้วยค่ะ ในขณะที่รองพื้นบางตัวบางแบรนด์นะคะ แค่ช่วยปกปิดริ้วรอย ปกปิดจุดด่างดำแค่นั้นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ การเลือกใช้ บี บี ครีมหรือครีมรองพื้นก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองนะคะ ต้องการแบบไหน อย่างวันที่แบบเร่งๆรีบๆเลยนะคะ กิบก็แนะนำให้ทา บี บี ครีมนะคะ ทาแล้วก็แต่งหน้าได้เลยนะคะ แป๊บเดียวเสร็จนะคะ หรือสำหรับใครที่แบบว่ามีจุดด่างดำเยอะนะคะ อยากจะปกปิดจุดด่างดำ กิบก็แนะนำให้ทารองพื้นค่ะ เห็นความแตกต่างของครีมรองพื้นแล้วก็ บี บี ครีมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมเลือกใช้ให้ถูกด้วยนะคะ และสำหรับครีมบิวตี้เองนะคะ แน่นอนเลยเราก็มีครีมรองพื้นตัวเด็ดตัวดังนะคะ ที่ใครได้ลองไปแล้วนะคะ ติดใจนะคะ กลับมาซื้อซ้ำกลับมาทำแบรนด์เยอะมากเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะนักวิจัยของเราคิดค้นแล้วก็ผลิตครีมรองพื้นที่เรียกได้ว่าครบจบในตัวเดียวนะคะ ด้วยความแตกต่างของเนื้อที่ไม่มีโรงงานไหนทำได้เหมือนเราค่ะ เพราะว่าเราคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ซึ่งเราเลือกใช้วัตถุดิบชนิดหนึ่งที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะนำเข้ามาเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบชนิดนี้นะคะ เขาเป็นสารที่มีคุณสมบัติพิเศษช่วยให้เนื้อสัมผัสที่แตกต่างจากครีมรองพื้นทั่วไปนะคะ โดยให้เนื้อสัมผัสที่บางเบาเกลี่ยง่ายติดแน่นทนนานกันน้ำกันเหงื่อไม่มันนะคะ และให้เนื้อครีมที่แบบซึมหายไปจากผิวได้อย่างรวดเร็วค่ะ ทิ้งความนุ่มรื่นไว้บนผิวนะคะ ด้วยนวัตกรรม Soft Focus ที่มีคุณสมบัติในการกระเจิงแสงอย่างสมบูรณ์แบบ ช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็อำพรางริ้วรอยจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เผยผิวเนียนเด้งแรดูมีมิติเพื่อผิวที่ดูสวยไร้ที่ติอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ตัวนี้นะคะมอบการปกปิดระดับปานกลางถึงระดับสูงเลย มาพร้อมโพลิเมอร์ที่เคลือบผิวให้เรียบเนียนติดทนนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ เป็นครีมรองพื้นผสมกันแดดแล้วก็บำรุงในตัวด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะทำแบรนด์ครีมรองพื้นกับครีมบิลดิ้งนะคะ อยากจะดูรายละเอียดดูรีวิวของครีมรองพื้นก่อนนะคะ ก็ไปตามดูได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ หรือจะสั่งสินค้าทดลองไปใช้ก่อนก็ได้นะคะ ก็ add ไลน์สั่งซื้อตรงนี้ได้เลยจ้า และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยอดใจรอไม่ไหวแล้ว อยากจะแบบมาปรึกษาพูดคุยทำแบรนด์นะคะ อยากจะมาเจอตัวกันจริง ๆนะคะ กับที่ปรึกษาการขายก็สามารถเข้ามาได้ที่ออฟฟิศของเรานะคะ อยู่เลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ และมีอีกที่หนึ่งนะคะโซนภาคเหนือก็จะอยู่ที่พิษณุโลกนั่นเองค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ หากลูกค้าอยากทำแบรนด์ที่แบบว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วมีสูตรเฉพาะของแบรนด์ที่ไม่ซ้ำกับใครนะคะกิฟก็แนะนำบริการแบบ one stop solution ค่ะ ซึ่งบริการนี้เป็นบริการที่ให้ได้มากกว่า one stop service ค่ะ เราจะดูแลลูกค้านะคะ ตั้งแต่คิดค้นพัฒนาสูตรให้แตกต่างเพื่อที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคให้มากที่สุดค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของแบรนด์การตลาดการวางจำหน่ายการจัดระบบตัวแทนขายนะคะ เราจะดูแลลูกค้าไปจนลูกค้าประสบความสำเร็จ เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยละค่ะ และก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ กิฟมีข่าวมาบอกค่ะ รู้ไหมคะว่า Cream Building เปลี่ยนชื่อบริษัทแล้วนะคะ จากบริษัท Cream Building ประเทศไทยจำกัด เราเปลี่ยนเป็นบริษัท Cosmania Laboratory จำกัดแล้วนะคะ หากช่วงนี้ใครเห็นหน้าตาเพจหรือช่อง YouTube เปลี่ยนไปก็อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ บอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะว่า ซี อี โอ ของเราอะทุ่มงบนะคะในการสร้างบริษัทใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงบริษัทใหม่กว่าร้อยล้านเลยล่ะค่ะ เพื่อให้เป็นโรงงานที่ดีที่สุดยกระดับโรงงานสู่มาตรฐานสากลค่ะ ส่วนประวัติความเป็นมายังไงบริษัทตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วมีสาขาอยู่ที่ไหนบ้าง ไว้กิฟจะทำคลิปมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้กิฟไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย